โอเคครับผมขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว CABAL Infinite Combo กันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมช่อง Phanuwat x Combo นะครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมเนื้อหาคลิปวิดีโอนะครับ ผมขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านผมไปด้วยละกันนะครับสำหรับท่านแรกนะครับจะเป็นร้านเติมเกม Pay to Win Top Up เนาะเติมด่วนเติมไวเติมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแถมเติมแล้วได้โบนัสเพิ่มด้วยนะครับใครสนใจเติมเกมก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ในช่อง Phanuwat แล้วก็ Phanuwat x Combo ได้เลยนะฮะส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับจะเป็นตัวฟิล์มโทรศัพท์เนาะถ้านึกถึงฟิล์มโทรศัพท์ดีๆนะครับก็ขอให้นึกถึง IHAVEFILM นะฮะแข็งแรงทนทานพี่เปา confirm นะครับใครสนใจสั่งซื้อสินค้าหรือว่าดูสินค้าที่ตัวเองสนใจเนี่ยก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ในหัวข้อ IHAVEFILM ได้เลยนะฮะโอเค วันนี้เราเข้าสู่เนื้อหาคลิปวิดีโอกันนะฮะสำหรับเนื้อหาคลิปวิดีโอวันนี้ผมรู้สึกว่าอ่า engagement หลังบ้านตัวคอนเทนต์เนี่ยตัวบอทตัวฟาร์มเนี่ยคอนเทนต์มัน โดดเด่นขึ้นมานะครับก็เลยมาจัดอีกตัวหนึ่งสำหรับตัวที่ผมเอาไว้ลงดันนะครับวันนี้ก็จะเป็นตัวฟอสกันนะอ่า ซี พี อยู่ประมาณ หกแสนสี่หมื่น นะครับก็วันนี้เราจะมาสรุปตัว dungeon หนึ่งร้อยยี่สิบ กันนะครับจำนวน สองร้อยยี่สิบ รอบนะครับทำไมต้องเป็น สองร้อยยี่สิบ รอบ ก็เพราะว่าตัวละครผมเนี่ยสามารถลงได้รอบหนึ่งเนี่ยประมาณหนึ่งวันเนี่ยลงได้ประมาณเท่านี้นะครับประมาณ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ นะฮะก็ประมาณนี้สำหรับรอบดันทำไมถึงต้องลงเท่านี้นะฮะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่า dungeon ตัวนี้นะครับเดี๋ยวต้นทุนเราจะไปคิดใน Google Sheet ให้ดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะขอรีวิวของที่ได้มาก่อนนะครับตัวเริ่มจาก เอ แอล แซด ก่อนละกันนะ เอ แอล แซด เนี่ยผมได้จากตัวกิจกรรมอังเปาบวกกับตัวที่ผมใส่หู เซเว่น Coin แล้วก็ rune drop เงินเนี่ย มาเนี่ยนะฮะได้อยู่ที่ แปดสิบสามล้านเก้าแสนห้าหมื่น เอ แอล แซด นะครับอันนี้คือ Return เอ แอล แซด ที่ผมได้มาจากการลงนะฮะในมุมตัวละครตัวละครเดียวนะครับคนดูไม่ได้เป็นตี้นะเพราะว่าถ้าเป็นปาร์ตี้เนี่ยเซ็ตตบตังก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรนะฮะแต่ถ้าเป็นตัวละครเดียวเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะฮะเงินก็จำตรงนี้ไว้นะสำหรับต้นทุน เอ แอล แซด นะฮะที่เราได้คืนมาต่อไปจะเป็นตัวเศษย่อยสีแดงเศษย่อยสีแดงเนี่ยขั้นแดงเนี่ยเราจะไม่โยนอ่า เอ็น พี ซี เพื่อเอา เอ แอล แซด นะครับคนดูเราจะทำการแลกซองตัวนี้มาเพื่อเปิดนะครับหนึ่งซองเนี่ยใช้เศษเนี้ยจำนวนห้าร้อยเศษนะครับจะเปิดเนี่ย โอกาสกากสุดเลยเนี่ยคุณจะได้ก็คือหินแดงห้าเม็ดต่อหนึ่งซองเก็ตไหมผมก็เลยเก็บแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเก็บเอาไว้แลกช่วง อ่าคำนวณให้คนดูดูว่ามันเป็นกำไรเพิ่มเติมเท่าไหร่สำหรับตรงนี้นะฮะโอเคเราไปเข้าสู่สิ่งที่เราได้มาจากการลงแล้วกันสองร้อยยี่สิบรอบเราได้อะไรมาบ้างนะครับตัว Frost Core เอ็ดนะครับเราได้มาห้าร้อยเก้าสิบห้าก้อนนะครับ Frost Core High นะครับเราได้มาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดก้อนนะครับตัวหินอัปเกรดแดงเอ้ยขอโทษฮะหินอัปเกรดขาวนะครับเราได้มาทั้งหมดสองร้อยห้าสิบหกก้อนนะฮะตัวหินอัปเกรดแดงนะครับเราได้มาสองร้ อยห้าสิบเจ็ด ก้อนนะครับ ตัว ดี พี เรานำไปแลกเวริดิกนะฮะ เราได้มาทั้งหมด สามสิบสี่ อ่า สามสิบสี่ อันนะครับสำหรับยาเวริดิก ต่อไปจะเป็นเกรดเลเวลสองนะครับ เราได้มา สาม อันนะ แล้วก็ตัวแหวนนะครับ เราได้ Ring of Luck สองมา หนึ่งวงนะครับ แล้วก็สร้อยดีซิสสองอีก หนึ่ง เส้น ของพวกนี้ที่ผมคัดสรรมาคือของที่ขายออกอยู่ทุกวันนี้จริง แล้วก็ใช้เวลาไม่นานในการขายนะครับ ผมก็เลยเอามานับเนาะ ส่วนตัวแหวนมานงมานาผมไม่ได้เก็บมาเลย ผมโยนเอา เอ็น อาร์ โยนเอา เอ แอล แซด หมด เพราะว่ามันใช้เวลาในการขายนานเกินไป ผมขี้เกียจรอนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ดูของ drop แล้วเราจะให้ดูการคำนวณเรากันว่าเราได้กำไรหรือเจ๊งในการลง dungeon นี้นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายไปจออ่า Google Sheet นะฮะ ปิดจอเกมเปิด อ่า โอเค คนดูเดี๋ยวสังเกตดูตามเมาส์ผมละกันเนาะ คือบรรทัดแรกเนี่ยคือทุน เอ แอล แซด นะครับ สองร้อยยี่สิบ คืออะไร สองร้อยยี่สิบ ก็คือจำนวนรอบดันที่เราได้มาสรุปกันวันนี้นะฮะ คูณ ห้าแสน นะครับ ห้าแสน ก็คือตัว Roundstone ในการใช้ครับดัน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ มันใช้ ห้า เม็ดก็คือ ห้าแสน นะครับ ก็เลยเอา สองร้อยยี่สิบ คูณ ห้าแสน นะครับ ต้นทุน เอ แอล แซด เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ล้าน เอ แอล แซด นะฮะ อันนี้คือต้นทุนนะของ เอ แอล แซด นะครับ ต่อไปจะเป็นทุน Forge Gem นะครับ ตัวดัน หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยใช้เป็นตัว Illusion ในการ craft ลงนะครับ หนึ่ง อันจะเท่ากับ สิบห้า gem นะครับ ผมก็เลยเอา สิบห้า gem คูณจำนวนรอบดันนะครับ จะเป็นต้นทุน Forge Gem เนี่ยอยู่ที่ สามพันสามร้อย Forge Gem นะครับ อันนี้คือตัวทุนเศษค้าป่าที่เราดึงกันมานะครับ ต่อไปบรรทัดต่อไปนะครับ จะเป็นตัวของที่เราได้มากันนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาที่ผมตั้งแล้วหักภาษีด้วยนะครับ คนดู ก็จะเริ่มจากหินขาวก่อนละกันสำหรับหินขาวเนี่ยเราได้มาทั้งหมด สองร้อยห้าสิบหก ก้อนนะครับ สองร้อยห้าสิบหก ก้อนเนี่ยผมขายในราคาปัจจุบันต่ำสุดตอนนี้มันจะอยู่ที่ก้อนละ สิบสอง Forge Gem นะครับ สิบสอง Forge Gem หักภาษีมันจะเหลือ สิบเอ็ด นะครับ ผมก็เลยเอา สิบเอ็ด คูณ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ อ่า gem ที่ได้จากการขายหินอัปเกรดขาวเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสิบหก Forge Gem นะครับ ต่อไปจะเป็นตัวหินอัปเกรดแดงนะครับ หินอัปเกรดแดงเราได้มาเนี่ยจากการ drop ก่อนนะ จะยังไม่นับซองแดงนะฮะ หินแดงที่เราได้มาจากการ drop เนี่ยเราได้มาทั้งหมดเนี่ยสองร้อยห้าสิบเจ็ด ก้อนนะครับ ผมขายราคาปัจจุบันอยู่ที่ก้อนละ แปด gem นะครับ หักภาษีจะเหลือ เจ็ด gem ผมก็เลยเอา เจ็ด gem คูณ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ก้อนนะครับ จะได้ gem ในการขายหินแดงคืนมาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Forge Gem นะครับ ตัวต่อไปจะเป็นหินฟอสคอไฮหรือว่าออฟฟ้านั่นเอง ออฟฟ้าเนี่ยง่ายสุดนะครับ ได้มา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ก้อนนะครับ ขายก้อนละ สอง gem หักภาษีจะเหลือก้อนละ gem นะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ก้อน ก้อนละ gem ก็จะเหลือแค่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด gem อันนี้ก็คือ gem ที่ได้จากการขายหินฟอสคอไฮนะครับ ต่อไปเป็นหินออฟขาวนะครับ หินออฟขาวนะครับ ผมตั้งในราคา สาม Forge Gem เนาะ ได้มาจำนวนทั้งหมดเนี่ย ห้าร้อยเก้าสิบห้า ก้อนนะครับ ถ้าคุณตั้ง สาม Forge Gem เนี่ย คุณจะโดนภาษีอยู่แล้วก็ได้ gem คืนอยู่ที่ก้อนละ สอง gem นะครับ ผมก็เลยเอา สอง คูณหนึ่ง คูณ ห้าร้อยเก้าสิบห้า ก้อนนะครับ ก็จะเป็นกำไร gem เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งพันหนึ่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ Force Gem นะครับในการขายหิน Force Core High End นะครับต่อไปขยะก็จะเป็นตัวเวราดิกนะครับตัวเวราดิกตัวสร้อยรีซิตตัวอ่าตัวเกตเวลสองนะครับตัวแหวนลักนะครับที่ผมขายเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยรวมแล้วนะครับหักภาษีเนี่ยผมได้ gem อยู่ หกพันห้าร้อยสี่สิบสาม Force Gem อ่าอันนี้คือหักภาษีแล้วนะครับขายของทั้งหมดเนี่ยได้อยู่ประมาณนี้นะต่อไปเราไปดูบรรทัดสีส้มกันสีส้มเนี่ย หกพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็คือจำนวน gem ที่เราขายของทั้งหมดในดันเนี่ยนะครับออกไปเอามาตั้งก็คือ gem ที่เราขายที่เราได้ในการลงเนาะเอามาลบต้นทุนนะครับก็คือ สามพันสามร้อย คืออะไร สามพันสามร้อย ก็คือต้นทุน Evolution ตรงนี้นะครับแล้วก็ลบอีกหกร้อยสิบหก หกร้อยสิบหกคืออะไรคือทุน เอ แอล แซด นะครับเพราะว่าเราได้เงิน เอ แอล แซด คืนเนี่ยอยู่ที่แปดสิบสามล้านตรงนี้อ่าเห็นเมาส์ผมเนาะอ่าเราได้แปดสิบสามล้านแต่มันใช้ลงเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบล้านนะครับผมก็เลยใช้หิน ดี วาย จำนวนยี่สิบสองก้อนนะครับเป็น gem เนี่ยหกร้อยสิบหก gem นะครับเพื่อให้มันคืนทุน เอ แอล แซด เราจะได้ไปวนลงอีกวันหนึ่งได้นะฮะก็เลยเป็นก็เลยเป็นต้นทุน เอ แอล แซด ตรงนี้นะครับอีกหกร้อยสิบหก gem นะครับรวมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยลบต้นทุนทุกอย่างเนี่ยเราได้กำไร Force Gem เนี่ยอยู่ที่ สองพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด Force Gem นะครับอันนี้คือหักต้นทุนหักภาษีแล้วแต่เดี๋ยวก่อนนะครับดูแล้วมันเหมือนน้อยใช่ไหมเราจะไปให้ดูซองแดงตรงนี้กันนะครับว่าเราจะได้หินแดงเพิ่มอีกกี่ก้อนเดี๋ยวผมขออนุญาต เก็บหินแดงเข้าคลังไปก่อนนะครับจะได้ไม่งงอ่านี่เลยแล้วก็แลกซองให้ดูกันเลยนะครับว่าเราจะต้องบวกหินแดงอีกกี่ก้อนนะครับปึ๊บเป็นสิบเอ็ดซองนะสิบเอ็ดซองเปิดปึ้ง ปึ๊บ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 อ่าเราได้หินแดงเพิ่มมาเนี่ยอีกห้าสิบห้าเม็ดนะครับคนดูซึ่งห้าสิบห้าเม็ดเนี่ยง่ายๆเลยเราตั้งเราตั้งก้อนละแปดอยู่แล้วก็เอาเจ็ดคูณห้าสิบห้าเราจะได้ gem เพิ่มเติมเนี่ยอยู่ที่สามร้อยแปดสิบห้า Force Gem นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปใส่ในตัว Google Sheet กันนะครับเดี๋ยวเราจะบวก เข้าไปปึ้งแล้วก็เท่ากับนะครับก็จะเอาตัวสามร้อยแปดสิบห้า Force Gem เนี่ยบวกสองหกสองเจ็ดกำไรสุทธิของ dungeon นี้ลงสองร้อยรอบสองร้อยยี่สิบรอบต่อวันเนี่ยผมก็จะได้อยู่ที่ สามพัน กับอีกสิบสอง Force Gem นะครับอันนี้ก็คือหักภาษีแล้วเรียบร้อยหักต้นทุนแล้วเรียบร้อยนะครับใครที่ดูถึงตรงนี้นะครับถ้างงตรงไหนนะครับผมแนะนำว่าให้ดูตามเมาส์เนาะเพราะว่าการคิดของผมมันจะวกไปวนมาวกไปวนมาอยู่อย่างนี้แหละซึ่ง <laughs> ก็อาจจะงงๆบ้างก็ต้องขออภัยกันด้วยนะฮะก็สำหรับ dungeon ต่อไปนะครับถ้าใครที่อยากจะให้ให้ดู scope dungeon แบบเลขเท่านี้พี่ไปฟาร์มดันนี้ให้หน่อยเลขเท่านี้พี่ไปฟาร์มดันนี้ให้หน่อยสามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปลอง test ให้ดูในช่วงกิจกรรมอั่งเปากันนะฮะใครที่ดูถึงตรงนี้นะครับผมก็ขออนุญาตช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Phanuwat x Combo ด้วยละกันเดี๋ยวผมจะพยายามผลิตคลิปผลิต stream ที่มันดูแล้วพอมีประโยชน์บ้างมาให้คนดูดูละกันนะฮะ สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าหรือว่า stream หน้าครับสวัสดีครับ ปิดคลิป